สวัสดีครับเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ ทีนี้ว่าประแจปอนด์นะครับ เป็นยี่ห้อ ampro นะครับ ผมว่ายี่ห้อมันก็อาจ มันก็คือกันหลายๆรุ่นแหละครับ แต่ว่าน่าจะมา รีซื้อหรือติดยี่ห้อของเจ้าของเองนะครับ บอกว่าตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบฟุตปอนด์นะครับทับสองร้อยสิบนิวตันนะครับ ไปเบิ่งกันนะครับ ประแจปอนด์นะครับ ใน ป้ายหน้าร้านเขาบอกว่างานไต้หวันนะครับ ดูนะครับ งานไต้หวันจากงานไต้หวันหรืองานจีนนะครับ แต่ว่า ในงานเลเซอร์เลเซอร์แหละผมมักหมองเลเซอร์งามงาม เลเซอร์งามดีครับ แต่ตอนนี้ก็ใส่มาแล้วนะครับ ใส่คันปอนฝาสูบมาแล้ว ก็ผ่านอยู่ครับ แต่ว่าเมื่อ สิบแปดนิ้ว ผมเคยใส่รุ่นใหญ่ๆประมาณยี่สิบสี่หรือยี่สิบสองนิ้วนะครับ มันสิขันง่ายกว่านะครับ เพราะว่าเคยใส่รุ่นใหญ่มาก่อน ของทองเจ้าของครับของทางร้าน ได้ซื้อมาใส่เองเป็นสิบแปดนิ้วก็มันใส่ได้อยู่แต่ว่ามันก็สิหนักๆมือของยังไง เนี่ยงานนะครับ เนี่ยงาน ครับมีตำหนิเนี่ย มันบ่ค่อยละเอียดนะมองนี่ ก็ สมราคามันแหละครับ ราคาบ่ฮอดพันหรอก มาเบิ่งนะครับ วิธีปรับนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้คลายออกข้างนี้นะครับ แล้วเราก็หมุน หมุนหา หมุนเข้าหมุนออกแล้วก็ล็อกไว้ ตัวนี้นะสีล็อกมันก็สิได้ค่ามันนะครับ ค่าต่ำสุด เอาเป็น นิวตันเมตรนะครับ ค่าต่ำสุด แป๊บนึงนะครับ ค่าต่ำสุดนะครับก็สิได้อยู่ที่ สิบสี่ สิบสี่นิวตันเมตรนะครับ เอาเป็นนิวตันนะครับ สูงสุดก็ได้สองร้อยสิบตามที่เขาบอกบนกล้องไว้นะครับ ต่ำสุดสิบสี่นิวตันเมตรครับผม หาฟุตปอนด์นะครับ ฟุตปอนด์ต่ำสุดอยู่ที่ มาน้ำกันเลยครับ อยู่ที่สิบฟุตปอนด์นะครับสิบฟุตปอนด์สูงสุดก็ร้อยห้าสิบฟุตปอนด์นะครับ ผมเห็นใน ร้านขายของในเน็ตก็ ราคาใกล้เคียงกันนะครับ ราคาใกล้เคียงกันประมาณนี้แหละ แต่ว่าตัวนี้ เขียนติดหน้าร้านว่า ของไต้หวันมาดิ ของไต้หวันคิดว่าสิดีกว่าของจีนนะก็เลยสั่งมา ผมคิดว่ากันน่าจะของจีนหมดเนี่ย เปลี่ยนแค่โลโก้นะครับ เปลี่ยนแค่ยี่ห้อที่ เปลี่ยนแค่ตัวนี้สิ สิมาเบิ่งราคาครับบัดนี้ว่าราคาเท่าใด ราคานะครับ ราคานะครับ ampro ประแจปอนด์ ด้ามปอนด์รูหนึ่งกับสองนิ้วนะครับ ร้อยห้าสิบฟุตปอนด์สี่หุนสเกลแบบฟุตปอนด์และสเกลรองนิวตันเมตรนะครับ ราคาอยู่ที่แปดร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทมาเบิ่งในราคาในราคาส่วนลดนะครับคูปองส่วนลดเก้าสิบสี่บาทค่าธรรมเนียมสามสิบสองบาทเหลืออยู่แปดร้อยสามสิบสี่บาทนะครับ นี่นะครับเป็นว่างานไต้หวัน นี่นี่นี่ Made in ไต้หวันว่าดิจักแท้บ่แท้ดอกเห็นแต่หม้องนี้ก็เลยสั่งมาเลย มันจำเป็นได้ใช้นะครับ ครับก็บ่ได้มีตัวอะไรเสียหยังกับเขาดอกครับก็อยากอวดซื่อๆเงินเจ้าของซื้อนะนี่เผื่อมีคนอยากเบิ่งนะครับ ครับสนใจก็ลองหาข้อมูลเบิ่งครับ ผมว่ามันก็โอเคใช้ได้อยู่เบิดกล่องก็มีมาแค่นี้นะครับบ่มีของแถมหยังเลยก็มีแค่ตัวนี้มา แต่ว่ามันสิมีใบกำกับภาษีมาให้นำครับ แต่ผมบ่ถิ้มละใบกำกับภาษีมาให้นี่ครับกล่องเป็นแนวนี้หน้าตาก็คล้ายๆกันเบิดละครับ ของราคาถูกครับไผมักก็ไปหามาใช้เบิ่งครับถ้าอยากใช้ก็ได้ก็ผมว่าให้ผ่านอยู่กับราคาสมราคามันน่ะครับผมครับ
ช่วยหน่อยนะคะ สนับสนุนหน่อยนะครับ ช่วยหน่อยนะคะ สนับสนุนหน่อยนะครับ